สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนจินไดโบทานิคอลนะคะ สวนตรงนี้นะคะจะเป็นสวนที่มีดอกกุหลาบสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมบริเวณรอบๆสวนกันนะคะ
สวนจินไดโบทานิคอล เป็นสวนพฤกษาศาสตร์ที่มีภูมิทัศน์หลากหลายพืชพรรณและดอกไม้หลากหลายชนิด สวนจินไดโบทานิคอล ตั้งอยู่ขอบที่ราบสูงมูซาชิโน่ ในซุฟุ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เป็นจุดชมวิวของดอกกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียว มีดอกกุหลาบถึง ห้าพัน ต้นกันเลยทีเดียวค่ะ
เรนจัง เจอเรนจังแล้วค่ะ เจอเรนจังแล้วค่ะ ชอบไหมลูก จุดนี้นะคะเป็นสีชมพูสวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยกระเรนโดนทับนะลูก <laughs> กระเรนไปจับ กระเรนไปจับดอกกุหลาบใช่ไหมอ่ะได้ได้ได้ ว้าวสวยจังเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมดอกไม้นะคะ ที่อยู่ภายในอาคารนะคะ ค่ะตามมาค่ะ เหมือนป่าอเมซอน มีต้นกล้วยด้วยค่ะ อันนี้มันเหมือนเมืองไทยเลยอะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ มีต้นกล้วยด้วย มันเหมือนเมืองไทยเลยอะ มันคือดอกอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน แต่ว่ามันสวยมากเลย อนุรักษ์ดีมาก เป็นเหมือนแบบว่า ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนออกไทยๆหน่อยนะ เป็นเหมือนไทยแลนด์ไทยแลนด์หน่อย ภายในสวนนะคะ ก็จะมีรถแบบนี้นะคะ เข้ามาขายของข้างในนะคะ รถดอกไม้ น่ารักค่ะทุกคน ถ้ามีดอกคงจะสวยมากๆเลย กำลังเริ่มมีดอกแล้วค่ะ มีดอกแล้วแต่ว่ายังไม่บาน อ่า ฝั่งนี้เริ่มบานแล้วค่ะ ว้าว สวยมาก สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าข้างบนยังไม่บานนะ บานนิดหน่อย